สวัสดีครับ อยู่กับผมเปาสายบันเทิงนะครับ วันนี้ผมจะมาทำเมนูลาบปลาตะเพียนนะครับ ทำยังไงไม่ให้มันคาว ทำยังไงให้อร่อย คลิปนี้มีคำตอบนะฮะ อันดับแรกผมก็จะชำแหละปลาแล้วก็เอากระดูกกับหัวเก็บไว้มาต้มนะครับ ทำเป็นน้ำซุปหรือว่าน้ำต้มยำหัวปลานะฮะ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรเยอะครับ พริกกระเทียมข่าตะไคร้โขลกลงไป แล้วก็ใส่มะเขือเทศ เสร็จแล้วผมก็จะมาเด็ดพริกเพื่อจะเอาไปทำเป็นลูกโดดนะครับ เด็ดพริกพอแต่กำมือนึงนะครับ แล้วเอามาใส่ในหม้อเลยนะครับ ผมจะเพิ่มความเปรี้ยวด้วยการใส่ยอดมะขามอ่อนนะครับ แล้วก็ใส่หัวปลาและกระดูกที่เราแล่ไว้ลงไปในหม้อเลยครับ แล้วก็ใส่ชูรสน้ำปลาแค่นี้ครับ แซ่บแน่นอนครับ พอเราต้มหัวปลาจนสุกแล้ว เราก็ใส่ต้นหอมผักชีก็อันเป็นว่าเสร็จครับ เนื้อปลาที่ผมชำแหละไว้ ผมก็จะเอาหนังออกนะครับ หนังตรงนี้เราสามารถเอาไปหมักไว้ใส่ซอสใส่ชูรสรสดีนั่นแหละครับ แล้วก็เอามาทอดอร่อยเหมือนกันครับ แต่ที่ผมเอาหนังปลาออกก็เพราะว่าอยากให้เนื้อปลามันไม่คาวนะครับ ถ้าเราใส่หนังไปด้วยกลัวลาบปลามันจะคาวนะครับ พอเราสับเนื้อปลาจนละเอียดแล้ว ผมก็มาตั้งหม้อนะครับ แล้วก็เทน้ำลงไปนิดนึง แล้วก็มารวนเนื้อปลานะครับ ให้สุก วันนี้ก็จะมีบรรยากาศวุ่นวายนะครับ เพราะว่าวันนี้เขามาสูบปลาแล้วมาจับปลาครับ คนเยอะครับวันนี้ พอผมรวนเนื้อปลาจนสุกแล้ว เราก็จะมาลาบกันเลยครับ มาครับถึงวิธีการปรุงแล้วครับ ก็ใส่พริกผงลงไปเลยครับ ก็ขาดไม่ได้ครับ พ่อใหญ่ซูครับ ชูรสใส่ลงไปเลยครับ แล้วแต่ชอบ จากนั้นผมก็จะบีบมะนาวสัก2ลูกนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอาหอมหัวแดงกระเทียมและพริกที่หั่นไว้นะครับ เทลงไปเลยครับ แล้วก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้มันเข้ากันนะฮะ พอคลุกเคล้าจนได้ที่แล้วก็ใส่ข้าวคั่วลงไปเลยฮะ ปิดฉากสุดท้ายก็คือการใส่ต้นหอมผักชีลงไปแล้วคลุกเคล้าตักกินได้ครับ
ไม่เอา
เฮ้ย
ดูนะเทตรงนู้นนะเว้ยเทตรงนี้เปียกเพาะ
ใคร ใคร อ้วนนะอ้วนกับอันนี้บ่
พี่รามพี่ราม
ฮะ
ขาดมาเลย
เวลาตามปลุกเสกก่อน